หน้าตายังคือตื่นนอนนี่แหละ สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเด้อพบพ้อกันคือเก่าจ้า ตอนนี้เฮามา เที่ยวเซ็นทรัลพระ เซ็นทรัลนครปฐมพี่น้องเปิดใหม่เนาะ หน้าตาก็ไม่ได้ทาอะไรเลย ตื่นนอนแล้วก็มาเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยมีแต่บ่อนจอดรถพี่น้องเอ้ย เลี้ยวแวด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  แวดโอ้ยอยากอายหนาเจ้าของเด้ มาครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ้านนอกเขาในเมือง น้องยอดก็มานำกันเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
หากับเปิดใหม่ บ่นานเนาะเซ็นทรัลนครปฐมพี่น้องเอ้ย แบบมาเนี่ยก็รถติดอุ้ยคนมาหลายแฮงพี่น้อง <laughs> โอ้ยมากันครบเลยพี่น้องเอ้ย ครบครบครบก็มา <laughs> มา 3-4 คนทั้งเฮาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่อนเฮาอยู่น่ะบ่ได้ไกลกับเซ็นทรัลพี่น้องเซ็นทรัลน่ะสิเลยลงมาจักหน่อยเนาะ มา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  พาสุรัตน์มาเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเปิดหูเปิดตาครั้งแรกเนาะเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อ แม่ แม่ เพิ่นบ่เคยมาเนาะพาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาเนาะแบบบ่เคยมาห้างว่าซั่นซะโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยสวยงาม
โอ้ตรงนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นไงเด็กๆ <laughs> เอ้ย ขึ้นบันไดเลื่อนครั้งแรกใช่ไหม <laughs> ครั้งอวยหนามาหน่อยดิ <laughs> ใส่เกิบใหม่ได้ ครั้งแรกเป็นไงคะ คนเยอะแยะ เลย เดินชมวิว ชมอะไรก่อนเนาะภาพเปิดหูเปิดตา <laughs> คนเยอะเลยเนาะเยอะกว่าบิ๊กซีอีกเนาะ ครับมา มาถ่ายเลยถ่ายแล้ว ไปยอด โอ้น้องยอดยืนแบบ
นี่สั้นสุดละมั้ง ชั้น3สั้นสุดแค่นี้เลย
เออ ชั้นบนน่ะเขาเจ้ายังบ่
บนบ่มีแล้ว
เออแม่น <laughs> มื้อนี้เราก็มาเที่ยวมีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยนะพี่น้อง ยังไม่สุดนะเธอนี่ไงคน เขาขึ้นสนั่นเลย
ต้องเป็นโรงหนัง
<laughs> คนเยอะมากเลยเนาะ
เรื่องมันจะเป็นโรงหนัง
โอ
ไม่มีอะไรขายมากมาย
้ ชั้นเทิงจะเป็นโรงหนัง โรงละคร ไปเดินดูเดินไปโน่นแหละไปโน่น <laughs> เดินดูไปเรื่อยๆ โอ้โหพี่น้องเอ้ย ดูลายใหญ่อลังการเลย เข้ากับบรรยากาศร้อนๆพี่น้องมาหาเดินเย็นๆ โอ้ย
ข้างล่างมีของกินเยอะนะ
อย่าต้องมือกันได้เว้ยโทรศัพท์สิตกได้นี่
เออไปต่อ
อย่าตกนะเว้ย
เห็นของกิน มีเยอะแยะเลยข้างล่าง
เออ อะไร
มีไก่ทอดมีข้าวหมอกข้าวเหนียว
มีครบนั่นแหละ กล้องไม่ได้ปิด <laughs> อ๋อ บ้านนอก <laughs> บ้านนอกย่านลิฟต์ <laughs> ไปเดิน <laughs> คนแนมสนั่นไปเลย
มันจะลงนะ
ใส่เสื้อสวยๆของคุณพี่มาเมื่อนี้ อ๋ออันนี้จะเป็นบ่อนเด็กเล่นบ่หรือจังใด
ลงสถาน ลอง
อุ้ย คนร้ายกว่าบิ๊กซีตั้งเยอะแยะเลย เนาะ บิ๊กซีไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่ เซ็นทรัลคนเยอะมาก <laughs> หัวคนย่านลิฟต์พี่น้องเอ้ยกระโดดลิฟต์เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นจังได
เห็นเปล่าตอนลงตะกี้เนี่ย
จนตาย
โดดเลย
กันเรือเราครั้งแรกเลย
เออ กระโดดลิฟต์เลย บันไดเลื่อน
สาวสวยมากเลยเธอ
มีแต่ของราคาแพงๆทั้งนั้นฉันไม่กล้าหยิบเลย ฉันกลัวราคา ยอดได้กระเป๋าอันใส่เสื้อผ้ากลับบ้านเลยยังยอด ยอด <laughs> นี่ไง นี่ไงก็ยอดนี่ไงกระเป๋า <laughs> มีลด 30% ด้วยนะ มีแต่หน่วยสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย กระเป๋าหรูเว้ย ดาวมหาลัยกลับบ้านใส่สันหย่อง แล้วก็ <laughs> ดูเสื้อผ้า ของอยู่ของกินเยอะแยะ มาหาย่างอันเย็นพี่น้องเอ้ยอยู่ห้องมันร้อนโพด มาย่างเย็นๆนอนก็นอนบ่หลับเพราะว่าร้อนแฮง นอนบ่หลับร้อนแฮงพากันมาย่างเล่นเนาะแม่นบ่ พากันร้อนแฮงนอนบ่หลับพากันมาย่างเล่นเนาะ <laughs> มาเลาะเล่นเย็นๆพี่น้องเอ้ยมาหาย่างกันตากแอร์เขาเจ้าแถวนี้แหละ <laughs> ใครเห็นตาเดียวก็รู้เลยว่าไอ้บ้านนอก <laughs> ชอบเลย <laughs> ไปเดินเดิน เดินโถมาถึงนี่ก็เดินไม่ได้แล้ว เห็นแล้วเปรี้ยวปาก เห็นแล้วเปรี้ยวปากเนาะ อื้อหือ เฮ้ยเฮ้ย มองหน่อย
ยอดจะกินอะไรไหม
จะกินอะไรนะ ฮะ จะกินอะไรทุกเธอ อันนี้
ร้อยอ่ะ
อืม อืม อะไร เออ หวานบัวลอย ฉันพาเธอซื้อกินแล้ววันก่อน อันนี้แหละ FC อันเขาเจ้าหาเมื่อนั้น <laughs> แม่แกบุมจะซื้ออะไรวะ นมเบื้องก็มี ซื้ออะไร
จะเอาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ใจเอาบอก
อืมวอง จะเอาอะไร เราจะกินอะไรเนาะ
อร่อย
เดินสิ จะเห็นกันไหมเนี่ย โอเค เอาอะไรดีเธอ เอาน้ำส้มเปล่า
แวะเข้ามาเลือกดูกันก่อนได้นะคะ
เท่าไหร่คะ
ขวดละ40 3 ขวด 100จ้า
เอา3 ขวดเลยไหม
รับกี่ขวดดีคะ
40
3 ขวด
เออเอา3 ขวดเลย อุ้ยเบาๆเบาๆ
ขวดจ้า
<laughs> 3 ขวดจ้า
ได้แต่
ขวดละ40 3 ขวด 100
เอาเปล่ายอด
เอ้ย โธ่เมาเป็นเมาเลย ไอ้ยอดยอดไม่รู้จะทำอะไร เดินเดิน ตรงกระเป๋าสวยงามมากเลย เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ใส่ไข่ครับผม
จ้ะ
ใส่
อ่า มีอะไรบ้างนะคะ
มีบัวลอยปลากิมฟองแข็งแล้วก็บัวลอยใส่ไข่ไม่ใส่ไข่ครับผม
เออใส่ไข่จ้ะ
ชุดเดียวเหรอครับ
จ้า
ไข่ถ้วยละ60ครับผมถ้าเป็นบัวลอยใส่ไข่70ครับ
<laughs> รอเอาตังค์นะเว้ย เดินดูเดินเที่ยวเดินชมพี่น้อง โอ้ยกระเป๋าไม่แต่สวยๆทั้งนั้นเลย คือสิแพงน่าดูเลย มีมากมายหลายอย่างเลย ไม่ได้แล้วพี่เธอ ไปเดินออกดีกว่า เออไปทางนู้นแหละไปมา เอาละเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังลอย บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องจ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี สบายดีจ้า สบายดีจ้า ลาเลยเด้อ
แต่แนมได้สะพายกระเป๋าแบบนี้เด้
แม่นไป จักหน่อยก็เมื่อเลยพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งสิซื้อหยังก็บ่กล้าซื้อแพงแฮงพี่น้องเอ้ย <laughs>